ชื่อแคนก็โคตรเลื้อนไอ้เหี้ยเล่นยังเลื้อนอีกเหี้ย แล้วเล่นชุบกันด้วย เฮ้ย โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม YU XEZENFIRE นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้เป็นการชนแคน 44 นะครับผมไฮไลท์นั่นเองนะ เอาแบบเอายังไม่พร้อมเลยเฮ้ยบูทยังไม่จบกดเลยหรอ มันรีบไปไหนเนี่ย ไฮไลท์นะครับพี่ก็เล่นไม่เก่งนะ
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับชนแคนรอบที่6นะครับผม เพิ่งเล่นเกมแรกโอ้โหเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆชนแคน โอ้ย แดงหนึ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย วันนี้เหนื่อยเหนื่อยไม่เป็นไรชนะอยู่แล้ว เพิ่งเลิกงานโอ้โหเอ้ยมันก็ไม่เปิดไอวอล แดง เฮ้ยฝั่งโน้นไม่กดตายละเฮ้ย แดงแดง แดงโอ้ยไม่โดนไอเซนยิงไม่โดนได้ไง โอ้ยบอไหวแน่เลยฝั่งโน้นน่ะฝั่งโน้นน่ะไม่ไหวนี่เพิ่งเลิกงานนะอาจจะเล่นไม่ได้ไม่เต็มที่นะ อาจจะมีบ้าง แดง อยู่นี่ตัวนึง เหลือตรงไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้ย แย่ละ กูตก แย่แล้วน้อง แย่แล้วน้อง แย่แล้ว แดง เล่นออกไหมนี่ เล่นออกไม่ออกไม่รู้นะ นี่เหนื่อยมา <laughs> ได้คลิปได้ ได้คลิป มาเอาคลิปเฉยๆ รอบนี้น่าจะ 7-0 นะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เล่นเออจัดเลยว่ะ โอ้ย โดนว่ะ ดูไอเซนดีกว่า ไอเซนน่าจะดึงมันกว่า เหลือ1-2เฮ้ยจอมันกูข้างแล้ว จังหวะนี้โอ้ยไอ้เหี้ยเอาว่าเอาว่า เฮ้ยไม่กดตายอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ เฮ้ยฝั่งโน้นไม่กดตาย โอ้โห โดน สองตัว เฮ้ยเฮ้ย มึงเล่น skill เหี้ยอะไรวะ กูฟ่งโด้งโดดเอาเหี้ยแม่ง แม่งเอ้ยเล่น skill เหี้ยอะไรวะ แม่งดันกูทีเดียวไอ้เหี้ย
เยี่ยมเลย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ดูมันเล่นเลย ดูมันเล่นอะไรวะ
ขอบคุณครับ
มันสู้ไม่ได้โอ้โหกูว่าแล้วแคนโคตรเลือนกูว่าอยู่ชื่อแคนก็เหลือกินแล้ว ไอ้เหี้ยชื่อแคนมึงก็กินขาดแล้วไอ้เหี้ย ชื่อแคนก็โคตรเลือนไอ้เหี้ยเล่นยังเลือนอีก อ้าว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้แล้วเล่นเลือนเลย กูว่า <laughs> สมชื่อแคนมันจริงๆเลย ไอ้เหี้ยโคตรสมชื่อแคนเลย ชื่อสมชื่อแคนมันจริงๆเลยอ้าว แล้วเล่นชุบกันด้วย เฮ้ย โอ้โหเล่นชุบกันซะด้วย สมชื่อแคนจริงๆเลย สมชื่อแคนมึงจริงๆเลย สมชื่อแคนมึงจริงๆเลยไอ้เหี้ย แคนโคตรเลือนว่ะยืนยิงไม่พอแม่งชุบกันอีก
ขอของหน่อย ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
อย่าให้กูเลือนอย่าให้กูเลือน สมชื่อแคนมันจริงๆแคนโคตรเลือน